สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไป โรบินสันดอนหัวฬ่อกัน เดี๋ยวถึงโรบินสันแล้วรอดูนะคะ ว่าเราจะไปทำอะไรกัน วันนี้เราจะมากินบาร์บีคิวพลาซ่ากันนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ในบาร์บีคิวพลาซ่าแล้วนะคะ แล้วตอนนี้อาหารก็มาครบเรียบร้อย เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ
Wow.
ตอนนี้เรากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูหนังกันนะคะ
The game's
ขอบคุณที่รับชมพวกเราสองคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย